สบ,สบายดีมื้อนี้อยู่กับพ่อซองดอเตอรดิโอเนาะค่อยดอดเด้อค่อยลาเด้ดอดดมื้อนี้พ่อสิมารีแอคชั่นเพลงที่มีชื่อว่าทักครับของวงลิปตาฟิเจอร์ลิงกับไก่จีจีเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดังใน TikTok เนาะแต่เฮาก็บ่ได้ฟังอ่าวิดีโอหรือว่าฟังเพลงอ่าเต็มๆของอันเขาเจ้าเทือนเนาะแต่มื้อนี้เฮาจะไปฟังพร้อมกันเนาะเพืไ่ได้ดีผ่านเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ แบบที่ผู้เคยเบิ่งเนาอกก็ฝฟ้ากกดไลค์กดซ like, ับสไคร้หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อจะบอกพาดเขาสั้นหม่ๆเนาะจากนั้นเราก็จะไปเบิง่งเพีงกันเลยเ

ก็ง,งามงามเส,ส,สื้อผ้าก็ใส่กับแบบบูรีเล็ดเป็ดกาทพาน,นี้หน่อยดังในติกตาร

I'm not the only ลูกคุณเธรรมดาน่าหักททงขนทางตุกตาเลยเีกะโรอ๋อพัะเจ้า เี้ยดูคนหน้าหักเดี๋ยวเป็นเต็นเข้าอ่ะเือนย้อนไปเลยตักครับอะไรเพ่งมวลมวนมวนอีรีติดหูทุกท่อนเนาะ วงลิบตากับหองมว่วนไก่จีจีกัแบแล็ปเท่แมนแมนแต่ฝังส <c oughs> ่วนแรกเจได้ยินแต่ในติดต่อกค่อยค่อยฝังแต่ข้องกันไก่จีจีไก่ยายเจเจฮองถอ,อนนู้นได้ก่อน baby what's up จะจะเข้าเร็วก็ทำให้ฉันได้ตื้อตักเออประมาณนี้ประมาณนี้เนาะถอนนุกก็ได้กันออมว่วนโอเคเลยเดีย๋ยวผมตายไปตาย กูนี่แหละตาย <c oughs> จบแล้วถ้าูพใดอยักฟังก็เข้าไปฟังได้นะเพลงซึ่อว่าเพลงทักครับเออคือว่าแส,สด,ดงออหนักแสดงเออนางเอกเป็นตัวเอกผู้หญิงกว่ามีมีจักคนก่อนไกรเตอืมแต่ละคนนี่บระธรรมดา <c oughs> ค่อยบ่เด้บ่เรื่องเพลงด้เรื่อง,องนังเอกยังเหยียบเอนนี้นาะเ,ออเพลงนี้คะแนน สิบดาวสิบดาวโอเคค่อยคือเจ้าเลยสิบดาวให้เลยเพลงบัวติดหูวิลกูดมันดีเอาเนาะโอเควันนี้ผ่านการเล็กชั่นเพลงนี้ไปก็อ่าเพืดใดคิดเอาได้เนาะหรือว่ามีข้อประพองหรือว่าผิดพลาดบ้างได้เนาะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ายิ่งเห่าเล็กชั่นเพลงได้ก็สามารถคอมเมนต์ไปได้คลิปได้เลยเนาะเหาจะเข้าไปอ่าน และเฮาก็จะอ่าเลคชันเนสําหรับเพลงได้ที่เฮาเลคชั่นใดเพลงได้ที่บ่สามารถเลคชั่นใ <c oughs> ดเฮาก็ขอโทษขออภัยหลายลๆเด้อ <c oughs> ส่วนเพื่อได้ที่ผ่านเข้ามาเบิงในคลิปนี้เนาะก,ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เฮาได้เด้อเพื่อจะบพ่พลาดคลิปด้วยว่าขา่าวสางใหม่ๆของพวกเฮาจากนี้เฮาก็จะขอลาไปก่อนบ๊ายบาย